เวลาผมดูศิลปินผู้หญิงผมมองลิซ่าเป็นหลัก อืม นี่พูดเรื่องจริง
มากับคลิปของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ออกมาพูดถึงลิซ่าที่เป็นแบบอย่างต้นแบบที่แสดงถึงความอดทนความพยายามของลิซ่าที่ลิซ่าทำให้ตัวเองเป็นลิซ่าอย่างในทุกวันนี้ก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะคะถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวของวงการนางงามมิสแกรนด์จะรู้ว่ามีประเด็นเรื่องของอิงฟ้าวราหะที่ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ทำให้คุณณวัฒน์ออกมาไลฟ์สดตอบคำถามแฟนๆกันอย่างมากมายนะคะซึ่งคุณณวัฒน์เนี่ยได้ยกตัวอย่างกรณีของลิซ่าโดยคุณณวัฒน์บอกว่าลิซ่าเนี่ยบ้านช่องไม่ได้กลับห้ามมีแฟนห้ามออกจากอพาร์ตเมนต์ไปไหนออกจากอพาร์ตเมนต์ก็คือไปซ้อมซ้อมเสร็จก็คือกลับอพาร์ตเมนต์พักผ่อนขอโทษนะมันเหมือนติดคุกแต่ลิซ่าทำได้รางวัลของคนที่ทำได้คือความสำเร็จมหาศาลซึ่งผมก็อยากทำแบบนั้นให้กับศิลปินของผมเวลามองศิลปินผู้หญิงผมมองลิซ่าเป็นหลักพูดเรื่องจริงนะความมีวินัยความอดทนการยอมเสียสละเรื่องส่วนตัวทุกอย่างไม่สามารถหยุดให้ใครถ่ายรูปไม่สามารถไปถ่ายรูปกับใครแล้วโพสต์ได้ไม่สามารถไปกับใครโดยปราศจากผู้ติดตามทีมงานทำให้ลิซ่าเป็นลิซ่าในทุกวันนี้ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะรับฟังคลิปเต็มก็สามารถไปฟังได้นะคะเพราะในไลฟ์สดครั้งนี้ค่อนข้างจะยาวแอดก็มาสรุปเรื่องหลักๆที่คุณณวัฒน์พูดถึงลิซ่าให้เหล่าแฟนๆได้ฟังกันแค่นี้นะคะเพราะว่าฟังแล้วก็ชื่นใจเนาะที่คุณณวัฒน์เนี่ยมองลิซ่าเป็นแบบอย่างและแอดก็คิดเหมือนที่คุณณวัฒน์บอกนะคะว่าถ้าเราสามารถทำได้อย่างลิซ่ามีวินัยอดทนเสียสละเราก็ต้องพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะว่าความสำเร็จไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันหรือสองวันแต่ต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรกว่าจะเห็นผลลัพธ์ผลของความสำเร็จนั่นเองแอดก็หวังว่ากรณีของลิซ่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ